สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
จะนั่งเลยครับพี่
นี่นะครับพี่นั่งเพิ่งเลย
มา
เอาข้างในก่อนดีกว่าข้างในก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อัย่างแรกเลยพี่บรรยากาศได้ไหมอย่างเงี้ย
บ มาเองเหรอนี่มาเองเหรอ
ได้ไหมตอนแรกอยู่ข้างในนะพอพี่น้ำจะมาเราเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ได้ไหม
โหบรรยากาศโล่งถูกใจมากนะครับที่นี่คือตอนแรก ผมมาตั้งแต่ตอนอยู่ข้างในนะ
จริงดิครับ
ใช่หนูเห็นพี่น้ำมาเปิดประตูมองอยู่เห็นแล้ว
แบบแรกเห็นอยู่
ตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วแต่พอเอ้ยสุดท้ายย้ายมาให้ข้างนอกนี่เพราะผมเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะคุณเลย
พี่เลยเหรอ
เขา
เพราะพี่
จริงๆพี่
บอกว่า
เลย
น้ำ
พี่ชอบแบบวิวบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะพี่เลย
มันโล่งๆโปร่งโปร่งสบายดี
ครับ
ใช่เพราะพี่เลยเพราะรู้
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ถูกใจที่นี่พี่ไม่อยากกลับบ้านทำไงเนี่ยทีนี้
ก็เดี๋ยวไป
ก็อยู่ทั้งคืนเลย
เดี๋ยวนั่งยาวเลยค่ะพี่
นั่งได้ค่ะ
เขามี3-4 ลังเขาเตรียมมาให้อยู่
ตอนนี้พี่บาสมาแล้วด้วยทีนี้ยาวเลยเนี่ย
เอาจริงดิ
จริงเหรอ
ได้มาแล้วแกมาแล้วแกมาแล้วแกมาแล้ว
ถึงแล้วเหรอ พ่อหนูมาแล้วเอาละ
มาแล้ว
เอาละทีนี้
เดี๋ยวคุยกันยาวแล้วเดี๋ยวคุยจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุยกับพี่บาสต่อ
ค่ะ
มาเริ่มวันนี้มากับอะไรครับ
วันนี้เรื่องราวคืออะไรคะเนี่ย
วัน